ข่าวสุดท้ายหนุ่มช่างปูนปั้นคว้ามีดพร้าฟันพระอ้าว ทะเลาะเรื่องอะไรอ้างพระโยนมีดใส่ก่อนเอาพระคือ บ่เบียกขาคือบ่ใจเย็นๆครับไปโยนมีดใส่กันให้หยัง ที่สภ.เมืองอุบลครับ รับแจ้งจากศูนย์191มีพระถูก อาวุธมีด ฟันที่ด้านหลังครับได้รับบาดเจ็บ โอ้ยไปนอนอยู่โรงพยาบาลนะนี่ ใช่ไหม ส่งโรงพยาบาลแล้วครับนี่ ตอนนี้เย็บโอ้เย็บเสร็จแล้ว กลับมานอนที่กุฏิโอ้ ปลอดภัยแล้วใช่ไหมนี่ปลอดภัยแล้ว ชื่อพระเอครับเล่าว่าผู้ก่อเหตุคือนายบีครับ อายุ30 ปีเป็นช่างปั้นพญานาคของวัด ใช้มีดพระครับฟันที่หลังแล้วก็หลบหนีไป ทะเลาะกันครับ บอกว่าพระนี่โยนมีดใส่ก่อนก็เลยศูนย์ครับก็เลยฟันพระครับ พระเลยบาดเจ็บ หลังจากก่อเหตุตำรวจผู้ใหญ่บ้านก็ไปตามครับไปตามนายบีนี่อายุ30 ปีเป็นช่างปั้นพญานาคของวัด เรียกมาสอบถามครับก็รับสารภาพว่าเป็นคนใช้มีดฟันพระจริงๆนี่แหละ <laughs> เนื่องจากวันก่อนตนเองเห็นพระ กำลังรับมีดพระอยู่ รับมีดอยู่ก็เลยพูดไม่ถูกหูกัน พระก็เลยโยนมีดมาใส่ตนตนโมโหก็เลยฟันซะเลยครับโอ้ ต่างฝ่ายต่างใจห้อนเด้อพี่น้อง ส่วนสาเหตุที่ทำให้พระ โยนมีดใส่อาจจะเป็นเพราะพระไม่พอใจ มันเรื่องอย่างนี้เกี่ยวกับยาบ้าอยู่บ่ พระไม่พอใจที่ตนไม่ยอมไปเดินยาบ้าให้เว้ยเอาแล้วเป็นเรื่องใหญ่เลย แสดงว่าพระนี่ เป็นเจ้ามือเขาเรียกเป็นอย่างไรครับเป็นพ่อค้า ขายยาบ้าครับ แล้วก็จะมีคนเดินขายเดินส่งครับ ไอ้ช่างปั้นพญานาคนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เดินยาบ้าให้พระรูปนี้ แต่หลังๆมาไม่อยากทำครับ เนื่องจากตำรวจ เขาก็เตือนมานะครับว่าวัด แถวนี้บริเวณนี้เขาจะมาตรวจเขาจะมาค้นเขาจะมาจับ ก็เลยตีตนออกห่างอยากจะเลิกไม่อยากส่งยาต่อไป พระก็เลยโยนมีดใส่ นี่แหละเป็นสาเหตุนี่แหละครับ ก็เลยเอามีดฟัน ผู้เป็นพระ จนได้รับบาดเจ็บครับ เอาส่วนเรื่องที่นายบี พูดว่าทะเลาะกันเรื่องยาบ้ามันจะเป็นความจริงหรือไม่อย่างไรหรือเป็นเพียง การกล่าวอ้างใส่ร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง หรือไม่อย่างไรเจ้าที่ก็จะทำการ สอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป ถ้าเป็นเรื่องยาบ้ามาเกี่ยวข้องกับซวยแล้วครับงานนี้วัดนี้ซวยแน่ๆเลยครับ ที่มีการ ส่งยาบ้า มีการเดิน ยาบ้านะครับเขาเรียกว่าเดินยาบ้าหรือส่งยาบ้าพระไม่พอใจที่จะเลิก ก็เลยโยนมีดใส่ นายบีไม่พอใจก็เลยเอามีดฟันพระ ส่วนจะเป็นการกล่าวอ้างเพียงฝ่ายเดียวหรือไม่อย่างไร ก็ต้องรอดูตอนต่อไปนะครับ